แม่ถ่ายรูป
วันนี้แม่พาเด็กๆมาเที่ยวโคกหนองนานวลอุไรอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนู่น จูนกับพี่บอสวิ่งไปนู่นแล้วค่ะตอนนี้แม่ไล่ไม่ทันแล้วนะคะ พื้นที่ที่นี่กว้างมากนะคะ เด็กๆได้ปล่อยพลังกันเต็มที่เลยนี่ และที่ขาดไม่ได้นะคะ เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยทุกคนมาจะต้องได้นั่งรถไฟจิ๋วชมรอบๆไร่นวลอุไรนะคะ นี่สนุกมาก และที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือ ชิงช้ายักษ์นี่แดดแรงแค่ไหนก็ไม่ย่อนะคะ เล่นกันทั้งวันได้เลย ทีนี้แม่ก็นั่งจิบกาแฟสวยๆรอก่อนนะคะ กิจกรรมต่อไปจูนก็มาให้อาหารปลาให้อาหารน้องกวางนะคะ นอกจากจะมีน้องกวางน้องปลาแล้วก็จะมีนกมีไก่หลายสายพันธุ์ทีเดียวนะคะ หรือบางคนอยากจะมาปั่นเรือก็ได้นะคะ น้องจูนเหนื่อยแล้วตอนนี้ขอจิบน้ำก่อนนะคะ ทุกคนคะนี่แล้วก็มาให้อาหารปลากันต่อหมดอาหารปลาไปราวๆ10 ถุงได้นะคะสำหรับวันนี้พี่บอสกับน้องจูนต้องขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีครับ